มาแล้วครับ นู่นอยู่นู่นครับ เดี๋ยวลงมา
หลายตัวไหม
มาเห็นอยู่ตัวครับมาแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะมา
เคยดูนะครับเมื่อกี้ผิวปากเรียกกระรอก ตัดกล้วยแล้วให้กระรอกมากิน
ไม่ต้องออกไประวังเด้อตัวกระรอกมันไม่ลงมา
ดูซิว่าจะลงมาไหม
จะลงมาไหมล่ะ
มาครับอยู่ตรงนู้น
เราอยู่ห่างเขาไม่เห็นเราหรอก
เฮ้ย มันอาจจะไม่มาเพราะมันอยู่ใกล้ มันต้องปิดหน้าต่างแล้วก็ ถ่ายข้างนอกถ่ายข้างในหน้าต่าง กลัวไม่ลงมา
อยู่ครับอยู่ตรงกิ่งนู้นเมื่อกี้เนี่ย ข้างบนยังอยู่อีกครับ รอเลย
อะไรมันไม่มีใครเล่นอยู่แล้วพอถึงเวลาเด็กมันก็ยืน
ตะโกนโคตรดังอ่ะ
อยู่เลยวะยังไม่กดใช่ไหม เดี๋ยวรอให้มาก่อน
เออถ่ายแค่ story
ไม่
โอ้ยสีขาวด้วย
เห็นไหม
โอ้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
เบาๆเบาๆเบาๆโอ้ยมันวิ่งไปแล้วอ่ะ อุ้ยมันกินแค่ชิ้นเดียวแล้วมันไปเลยอ่ะ
กล้องพี่สวยนะสีเขียวไม่ต้องแต่ง
โอ้โหเฮ้ย เมื่อกี้มาเอาตัวเดียวสีขาวสีขาว
มันมีอยู่2-3ตัว
อ๋อนี่
โอ้ยกระรอกขาวครับเมื่อกี้
มันไม่สีน้ำตาล
แล้วมาเอากล้วยไปชิ้นเดียว กินหมดแล้วโดนลงมาอีกแน่นอนเลย
มันมาแล้วไม่เจออาหาร เออไปได้ไอ้โมไซค์มา
กระรอกสีขาว นู่นจะมากินกล้วยแล้ว
เดี๋ยวผ่านแล้วตั้งไฟฟ้าได้ด้วยถ้าไม่มี
ไอ้กาแฟที่มันไม่แรงมาก ไม่แรงมากแล้วก็
เช้า ก่อนพี่ทักษ์ก่อนนะ
พี่ทักก่อนครับ
พี่ทัก
พี่พิทักษ์ก่อน พี่เชือนก่อนตรงนั้นนะครับ พอตอนเข้าสมาคมพี่พิทักษ์ก็ยังอยู่สมาคมอยู่
คุณชื่อ
ครับผม
เอาพี่
สวัสดีครับ
มือสโรเอ็มมือสโรเอ็ม
รู้เลย
เลี้ยวเลี้ยว มือสโรเอ็มเลี้ยว
พี่ไม่ได้สับมาให้ ทำไงดี
ไม่สั่งมา
แกบ้านแกอยู่ใกล้บ้านการลุงสายงาม
มีมีดไหม
มีครับเนี่ยผม
ปอดูมาแล้วปอมาแล้ว สวยมากบรรยากาศสวยมาก
เออ
น้องตีทำงานอยู่กับผมอ่ะ พวกรุ่นเอกชัยจันทนะ
อ๋อครับครับครับเอกชัย
เอกชัย
รุ่นน้องครับ รุ่นน้องผม
น้องประมาณ5-6 ปีได้ไหมฮะ
ได้ครับประมาณนั้น
พี่
ตีบุญยฤทธิ์พฤกษาชาติอ่ะ
มันจะมีที่ย่าง
ตี
ตีบุญยฤทธิ์
บ้านมีที่ย่าง
บุญยฤทธิ์บุญยฤทธิ์รุ่นน้องครับ
บุญยฤทธิ์ทำงานด้วยกัน
แถวนี้มีที่ย่างไหม
อันนั้นก็รุ่นน้องผมครับ
วิษณุโสภานิช
มันก็ต้องหาไอ้นี่เด้พวกไอ้เสือ
ครับ ผมจะรุ่นนั้นอะ
ใหญ่ไหม
หน้าเสือ
รุ่นใหญ่อะครับใหญ่
พี่
พี่
วิษณุ
ใหญ่
มันมีไหม
ไม่ยอมลงมา
ว่ายาพวกอะไรมีอยู่ไหม
มีอยู่มั้งลองถามมา
ลงมาเหอะอย่าลีลา ตั้งกล้องนานแล้วนะเมื่อยมือแล้วนะ มาแล้วฮะกระรอก จะมากินกล้วย
ครูรู้ว่าย้อนรอเฮ้ยบอกพี่ปราอะไรนพรัตน์
อะไร
นพรัตน์ เขาว่าเห็นอ้วนไปยืนหน้าโรงเรียนครั้งเดียวเอง โอ้เป็นไปได้ไงพี่เห็นอ้วนทุกวันเลย วันนั้นพี่ยังคุยกับอ้วนเลย ว่าอ้วนไม่ใช่
แกเคยมาเช้าเหรอถามก่อน
เว้นว่าจะสาย
พูดออกมาได้
มีความอดทนในการรอมาก
อ้วนไม่มีครอบครัวมีอะไร
มาละ
เดินมาไอ้ดู18แล้วก็มันมีชื่อเอ้าอยู่ทำไมไปทำงาน ที่ยังไม่ไปเลย ทำ
วันนี้น่าจะฝนเนาะ
นะ
วันนี้น่าจะฝนหน่อย
ดีเนี่ย ฝนดีเลย
โอ้ แย่เลยว่า
เย็นหน่อย
มันเอ้ยไอ้
30 องศา
เอสมันคั่วอะไรวะ
แย่เลย
ไอ้กระดูกอันนี้เหรอเมื่อกี้
ไปอีกละ มาได้ชิ้นหนึ่งก็ไปละ
อ๋อมันย่างแล้วมาคั่ว